สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการกาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับปลาร้าแซ่บปากแดง สุขใดในถ้วนหล้า ที่เราปรารถนาหาถึง ควรคำนึงถึงสิ่งปลอดภัยนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง เช้านี้วันอังคารที่ 3 กันยายน 2567 นะครับ จวดนำกันพี่น้อง ดื่มทุกเช้า ร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ทักทายพี่น้องทุกวันก็แล้วกันนะครับ สำหรับนี้ก็จบคลิปรายการนี้ก็ต่อไปที่ช่อง YouTube ธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ จะรายงานข่าวเรื่องพยากรณ์อากาศ แล้วก็เรื่องหมอลำที่ผมเป็น FC ติดตาม ชอบในผลงานการแสดง ชอบเป็นการส่วนตัวก็ว่าได้นะครับ ผมก็จะนำเสนอข่าวข่าวสองอย่าง พอสังเขป แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับ FC เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่ครับ เอามะยมมาให้ ทั้งดองกับทั้งไม่ดองครับ นี่ขอบคุณหลายๆ นะครับ น้าเตี้ยนะครับ น้าเตี้ยบ่อวินนะครับ บิดรถปากขนมาเลยครับ เช้านี้มาแต่เช้า นั่งสนทนากัน ก็ขอบคุณอันน้ำใจไมตรีที่สิ่งดีๆ มอบให้กันนะครับ มีของฝากของต้อนกันพี่น้องนะครับ เราให้ท่าน ท่านให้เรานะครับ ก็เอามาครับ มาเข้าสู่ช่วงรายงานข่าว เอาประเด็นของพยากรณ์อากาศไปก่อนก็แล้วกันนะครับ พยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้นะครับ เราเอาวันนี้เรียวๆ เรียลไทม์ไปเลยครับ <coughs> วันนี้ <coughs> ฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืน ว่าจนถึงเช้านะครับ ที่แถวชลบุรี บางเขตพื้นที่นะครับ บางเขตบ่อวินนี่ก็ตกยันเช้าครับ ยันเกือบ 2 โมงเช้า <coughs> นะครับ ก็หายไปพักหนึ่งก็ทำท่าจะไม่หยุดนะครับ วันนี้ฝน ในผมมองออกไปทางห้องส่งที่ผมนั่งดูอยู่นะครับ ฝนก็ยังลงเม็ดปรอยๆ นะครับ หลังจากเมื่อเช้านี้ตกหนักนะครับ ก็ท่านที่ทำงานกลางแดดที่ไม่มีร่มคงจะ หมดสิทธิ์โอกาสได้ทำงานกันวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็หยุดพักผ่อนนะครับ เพราะว่าการทำงานตากฝนนะครับทำให้ร่างกายสุขภาพไม่ดี มันก็ดูไม่คุ้มค่านะครับ ทำมาก็ไปซื้อยากินอย่างนี้ก็ไม่คุ้มค่านะครับ ถึงมันทำไม่ได้เราก็หยุดก่อนนะครับ หยุดสักวันไม่เป็นไรนะครับ แต่หยุดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นไรแน่ครับ <laughs> นะครับ พี่น้องนะครับนะ พยากรณ์อากาศแถว ทางอีสาน ก็ทราบข่าวว่าฝนตกกัน นี่ครับพายุเข้ามาพร้อมกันครับคือพายุลูกนี้เข้ามาพร้อมกันนะครับแล้วก็น้ำท่วม กับน้ำเจ้าพระยาก็เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ พี่น้องก็ เฝ้าระวังกันก็แล้วกันนะครับ มีโอกาส ท่วมสูงเช่นเคยนะครับ อย่างที่ผ่านมาครับกับกระจบ รายงานข่าวของพยากรณ์อากาศนะครับ ตามไปด้วยนะครับหมอลำ ยอดฮิตนะครับ หมอลำ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เริ่มสตาร์ทออกงาน ไหลมาตั้งแต่โคราชนะครับ วันที่5ครับเจอกันที่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แล้วก็วันที่6เนี่ยเจอกันแน่ครับที่6ยังอยู่โคราชนะครับโคราช2วันวันที่5กับวันที่6นะครับ วันที่6เจอ วัดหนองไผ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ สอดแจ้งเด้อสอดแจ้งนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ มาไหลกันต่อครับนี่เปิดศักราชใหม่นะครับ นี่วงใหม่ วงสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ วันที่7ครับเจอปากทางบ้านเก่าพันทองนะครับ พี่น้องอำเภอ พานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ตรงข้าม ไข่มุกหมูกระทะนะครับ ที่เดิมนั่นแหละครับ พี่น้องที่ของสาวน้อยที่บ้านแพงมาเล่นนะครับ ก็ตามไปด้วยนะครับ วันที่8ครับพระประแดงอาเขตนะครับ อันนี้ คงจะรู้กันดีครับสำหรับ FC แฟนคลับนะครับ แล้วก็วันที่9ครับ สนามหน้าศาล เจ้านะครับ ติดวัดบันเป้งวัดบันเป้งครับพี่น้องนะครับ วันที่10หน้าวัดบำเพ็ญใต้ถนนรามคำแหง187นั่นแหละครับ เคยหมอลำสาวน้อยเคยไปเล่นอยู่ตรงนั้น นะครับสถานที่ก็โอเคครับ วันที่11มาแล้วครับ ลานจอดรถกินซ่ารังสิตนะครับนี่ วันที่12ตลาดเลินเล่นติดถนนกรุงเทพกีทาครับ ตัดใหม่ร่มเกล้านี่เองครับอ๋ออยู่ใกล้ๆวันที่13ตลาดพารวยครับ เคหะบางพีโครงการ3 ถึง 4นะครับ นี่เยื้องๆติดถนน ทางด่วน นะครับ วันที่14ครับวัดโป่งสะเก็ดนอกนี่มาแล้วครับ มาเขตบ่อวินแล้วครับ ติดถนน331เนี่ยครับ ตรงข้ามกับ นิคมอมตะบ่อวินนี่มาแล้วครับ มาใกล้แล้วนะครับ มาเล่นบ่อวินนะชลบุรีเข้าสองอำเภอครับอำเภอพานทองแล้วก็อำเภอศรีราชานะครับ ปิดท้ายฤดูกาลสัญจรนะครับ ยิงตรงวันที่ 15 ครับ ตรงข้ามโรงกลั่น SPRC SCRP มาบตาพุดระยองนะครับ ปิดท้ายมาเที่ยวนี้ 6 ถึง 15 นะครับ ออนทัวร์เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับขอ FC สมาชิกที่น่ารักนะครับ <coughs> ในการตอบรับนะครับช่วยชื่นชมวงใหญ่ วงใหม่ทั้งใหญ่ทั้งอลังการนะครับ นี่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพระเอกนางเอกเต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพนะครับ โดยเฉพาะน้อง ที่เล่นเป็นนางยักษ์นะครับ ที่ดูไม่อยากเอ่ยชื่อนามแกนะครับ เสียงดีมากครับ ผมว่าอนาคตน้องไปไกลแน่นอนครับ <coughs> นั่งฟังทีไรขนลุกทุกทีครับ คือ ร้องดีนะครับ ก็ร้องดีหลาย ๆ ทุกคนโดยแล้วก็โดยรวมนะครับ ในภาพการแสดงก็ถือว่า ให้คะแนนเต็ม 10 ให้ 100 เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้บริหารแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ให้กรให้คำสอนกับนักแสดงนะครับ มาโชว์ด้านหน้าเวทีได้สวยงามอลังการ แล้วก็ไพเราะเพราะพริ้งนะครับแสงสีเสียงสุดยอดนะครับ อันนี้คือเป็นทำอลังการทำดีเราก็ชื่นชมนะครับทำไม่ดีแล้วก็ธรรมดาครับ ก็มีการติ มีชื่นชมมีติ มีตำหนิก็ธรรมดาครับนี่เป็นการแนะนำนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ แต่ถือว่าในการแต่สายตานะครับ ที่ผมดูก็โอเคมากเลยนะครับ เวทีใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เที่ยวนี้นะครับ6ถึง15นะครับ เขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เจอกันแน่นอนครับเอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไล่ยาวกันมาสองข่าวสองข่าวหลายประเด็นนะครับ ที่ให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ตามรับชมนะครับ ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ ก็ให้พี่น้องมีความสุขนะครับร่ำร่ำรวยๆทุกท่านนะครับ หวังสิ่งใดก็ขอสมหวังสมความสมดังความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ พี่น้อง ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ